นักบัญชีไม่ได้เหนื่อยแค่การปิดงบนะครับ แต่เหนื่อยกับการต้องตามงานของตัวเอง สรุปผลให้ผู้บริหารเข้าใจในไม่กี่นาที และต้องต่อสู้กับข้อมูลที่ไม่เคย Real-time เลย ถ้าไม่มีระบบ ERP ที่เชื่อมโยงกระบวนการทางธุรกิจที่เข้าด้วยกันนะฮะ คุณจะต้องเปิดหาข้อมูลทีละไฟล์ เพราะข้อมูลแต่ละส่วนเนี่ยแยกส่วนกัน การตัดสินใจเนี่ยที่สำคัญเนี่ยจึงเกิดความล่าช้า แต่ถ้าเรามีระบบ ERP ที่ดีเนี่ยข้อมูลทุกส่วนนะฮะทั้งการขาย การจัดซื้อ การผลิต และการบัญชีเนี่ยจะไหลรวมกันมาเป็นหนึ่งเดียวในระบบเดียว คุณสามารถกดดูยอดขาย รู้กำไรสุทธิ และสถานะของทุกโปรเจกต์เนี่ยได้แบบ Real-time เพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยไม่ต้องรอ ไม่ต้องตาม แล้วก็ไม่ต้องคาดเดาอีกต่อไป การนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะระบบ ERP เนี่ยสรุปข้อมูลสำคัญทุกส่วนเนี่ยมาให้ครบในรูปแบบของแดชบอร์ดที่เข้าใจง่าย เมื่อมีระบบที่ดีเนี่ยนักบัญชีทำงานได้อย่างมั่นใจ มีเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น เสนอข้อมูลเชิงกลยุทธ์ได้อย่างมืออาชีพ นี่คือการยกระดับบทบาทของนักบัญชีสู่ความเป็น strategic partner อย่างแท้จริง ถ้าคุณอยากยกระดับการทำงานให้แม่นยำ ยกระดับบทบาทนักบัญชีให้เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินที่สำคัญขององค์กร ถึงเวลาแล้วนะครับที่จะเรียนรู้การวางระบบบัญชี และการใช้งาน ERP เพื่อเชื่อมโยงทุกกระบวนการทางธุรกิจให้เป็นหนึ่งเดียว กับทางสภาวิชาชีพบัญชีครับ